สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเที่ยงครับแดดร้อนๆอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ หน้างานเจ็ดแสนคิวครับ ตรงนี้อยู่ที่เทครับ ที่ทิ้งดินครับ โอ้ ดูครับ โอ้รถเยอะครับ เทเลยครับ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ดูเด็กกล้าคันนี้ก่อน เออทางคือโหดแท้ เออ อู้ ทางโหดมากเลยครับ ที่เทไหม เนินด้วย โอ้ติดกระโปรงเลยนะ เออ โอ้ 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 ทางแบบนี้นี่ ลำบากชุดดอกจอกเฟืองท้ายครับ หนักเลยทีเดียวแบบนี้ อัดดินมาเต็มกล่องด้วย รถที่เฟืองเร็วๆครับ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยแบบนี้ อู้ อู้ โอ้คันนี้ยางเป็นยางมาจากญี่ปุ่นนะเนี่ย ยางเล็กครับคันนี้ โอ้ยสพอแต่มันติดกระโปรงแหละ ยางนี้มันเป็นยางมาจากนอกครับ ไม่ใช่แปดสองห้าขอบสิบหกนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเจ็ดสองห้าครับ เรเดียน เป็นยางเรเดียนครับ นู่นแหละเทนู่นแหละครับเทยาวไปนู่นแหละยันถึงสิบล้อนู่นแหละ ความสูงก็น่าจะระดับนี้ครับระดับถนน ถนนลาดยาง ดูทีมงาน แก้วสง่าหน่อย เอส เค ร้อย Mark ที ครับ โอ้ท่อไอเสียโหดมากเลย มาดูกันว่าใครขับ อ้าว ลืมกล้อง โอ้ บักบูมตัวนี้ เฮ้ย เห็นไปวิ่งอยู่แถวสายหนึ่งเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
โรงงานใคร
งาน คนบ้านหารทราย
ฮะ
งานคนบ้านละหารทราย
นี่ เออ
โอ้ยสายหนึ่ง
ฮะ
ผมผมไม่รู้เงินหารทรายเหรือมั้งสายสองนะแบบ
ใช่ไหม สายสองอ่ะ ทำกี่วัน
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวันบอกโอ้แสดงว่าหลายเที่ยวนั่นนี่
มันมันมันยายยายได้นานงานงานเก็บ
บอ ฮะ
งานเก็บ
อ๋อ โอ้ เออทางไหม โอ
โอ้้ยถอยมา
ตายตายตาย โอ้ โอ้ ทางไหม น่าจะมีรถไถปาดสักหน่อยเนาะ
เขากำลังแซวรถไถมา
แบบนี้ลำบากรถดำครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โหดแน่ ใช้ไมโครในการเกลี่ยหน้างานเลยครับทีมงานแก้วสง่า ฮีโน่เมกาครับตัวนี้ เจ โอ แปด ซี ครับตัวนี้ ผมแนะนำเลยครับถ้างานดินหนืดๆแบบเนี้ย ยกให้ฮีโน่เลย สุดยอดแล้วฮีโน่นี่ อู้ อู้พาดูคันนี้ครับคันนี้ครับ NPR อุ้ย โอ้ โอ้ อุ้ยทำไมมันแรงแท้ กระบะใหญ่ด้วย อู้ มาวางเครื่องอะไรวะเนี่ย โอ้ เฟ้ วางเครื่องอะไรนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพีจีหนึ่งครับ
หกบีจีป่ะ
ครับผมจีหนึ่งครับเนี่ยล็อกเสื้อลายครับ
โอ้มีสโลไหม
ไม่มีครับ
ทำไมมันแรงแท้ ป๊าด เครื่องเก่านอกเหรอ
เสาเสาไทยครับ
เก่าไทย
ที่ที่มันมีท่อระบายครับ
อ๋อ
ท่อระบายออกนะ
อู้แรงมากเลยดูกระบะใหญ่ด้วย กระบอกดำสามมิตรด้วยครับ โอ้ โอ้ ยกล้อเลย <laughs> อือ สุดยอดสุดยอด โอ้โห หก บี จี หนึ่ง แรงมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เอา มาดูคันนี้หน่อย ฮีโน่ครับ ตอนนี้ร้อยเก้าห้า อ๋อพอ อือ ดูดินว่ะ มาเป็นก้อนเป็นก้อนเลย ทีมงานนี้เป็นทีมงานของ เจ ออย ครับ ซานี่ ซานี่รุ่นสิบครับ โอ้ เก็ไปถอยรถไถมาใหม่หรือเปล่า เว้ยยกล้อเหมือนกันครับ นี่ คันนี้เครื่องร้อยเก้าห้าครับ เอช โอ เจ็ด ดี ครับคันนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาหมดไหม โอ้ไม่หมดครับไม่หมดครับท่านผู้ชมครับ เออ ออกมาดูเดกาครับร้อยเก้าห้าครับคันนี้ ออกมาจากอู่สงวนศักดิ์ เอาเยี่ยม โอ้ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ยกล้อโชว์หน่อยลูกพี่ ทีมงานซับอุไรครับ ฮึบ เอา เอา เรียบร้อย เฮ้ยทำไมออกไม่ได้อะ ยกดำยกดำ โอ้ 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 <laughs> สุดยอดเลยครับ เอ ขับรถฝีมือได้เลยครับฝีมือได้ครับ รู้จักจังหวะกระชากออกได้ครับ โยกเล่นตัว เอาจนรอดเลยครับ เมื่อกี้ถ้าถ้าคนไม่เก่งจริงอ่ะ เพราะว่าดิ้นดิ้นไม่ขึ้นหรอก คนนี้ขับฝีมืออยู่ รู้จังหวะรถดีมากครับ โยกจนออกเลยครับ อ๋อมาดูร็อกกี้กันบ้างครับ อู้ พอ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  เสียวแทนเสียวแทน เอ๊ะแกไปถอยรถไถมาใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวถามดูก่อน
งั้นเดี๋ยว
อันนี้รถไถใครอ่ะ
ของเสียนะ
ของเท่าแกนะแกถอยมาใหม่ใช่ไหมว่าแล้วมารอบที่แล้ว มันไม่มีเด้
เจ็ดสิบหกชั่วโมง
ใช่ไหม
เจ็ดสิบหกชั่วโมง
ถอยมางานนี้โดยเฉพาะเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ รอบที่แล้วแกใช้ยันมาสี่สิบเก้าครับโอ้นู่นจอดอยู่นู่นไม่ไหวครับ เว้ไปถอยคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์มาเลย นี่มันต้องรุ่นนี้แหละพอดี มันถึงจะดันทันครับ อู้ จีโอนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนี่ คนมีตังค์เลยนี่ แมคโครก็ซานี่ใหม่เกะกอง รถไถนี่ก็เพิ่งถอยมาครับเจ็ดสิบหกชั่วโมงครับ โอ้ รถดำก็มีแต่คันใหม่เลย ถอยมาจากอูสงวนศักดิ์ ขนาดนี้พอดีครับเหมาะมากเลย รู้ดันครับสบายๆเลย โอ้ เอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมารอดูไอ้หนุ่ม NPR ครับ วางเครื่อง หก บี จี มา เดี๋ยวจะมายกล้อโชว์ให้ดูอีกหรือเปล่า รอชมกันได้เลยครับ เอาสวัสดีครับผม